เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้ชายแก่คนนี้เขาก็อายุ117ปีเขาก็เป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่กำลังตายด้วยโรคชราทุกคนก็ให้ความสนใจหมดเพราะคนแก่ตายนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่แทบไม่เคยเห็นในโลกอนาคตหมอแกก็ไม่เคยเจอกับตาคนนี้มาก่อนและความทรงจำของตาคนนี้ก็หยุดอยู่แค่อายุ34ปีทางหมอเองเขาก็อยากรู้ไงว่าตาเป็นใครให้เล่าเรื่องอะไรตาแกก็เล่าสับสนไปหมดตาแกก็เล่าเหมือนว่าเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตมาแล้วทุกอย่างหมอแกก็ไม่เชื่อมันไม่น่าจะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกเพราะงั้นหมอก็เลยใช้เทคโนโลยีเพื่อหาความทรงจำของตาคนนี้ตกลงว่าแกเป็นใครมาจากไหนกันแน่แล้วทำไมไม่ยอมเป็นอมตะมาแก่ตายทำไมคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Mr. Nobody ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ มันก็เคยมีการทดลองเกี่ยวกับนกพิราบอย่างหนึ่งผู้ทดลองก็เอานกพิราบมาขังเอาไว้พอนกพิราบเดินไปเหยียบเซ็นเซอร์ประตูให้อาหารก็จะเปิดออกพอประตูปิดมันก็เดินไปเหยียบเซ็นเซอร์ใหม่แต่พอผู้ทดลองปรับเปลี่ยนขั้นตอนจากตอนแรกที่ต้องไปเหยียบเซ็นเซอร์ก็เปลี่ยนเวลาให้ประตูเปิดทุก20วิแทนคำถามในหัวของนกพิราบก็คือรอบ2มันทำอะไรไปประตูถึงเปิดออกมานกพิราบตัวนี้ก็พยายามเดินมั่งกระโดดมั่งกระพือปีกมั่งแต่พอในช่วงที่กระพือปีกประตูก็ดันเปิดพอดีนกพิราบมันก็เลยเชื่อว่าต้องกระพือปีกให้ประตูเปิดมันก็คือความเชื่อที่นกตัวนี้คิดขึ้นมาเองและส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงนกตัวนี้ก็ไม่มีทางรู้หรอกเหมือนกับผู้ชายที่ชื่อว่านีโม่คนนี้เลยเขาคือผู้ชายที่ตายบ่อยอย่างไม่น่าเชื่อบางทีเขาเห็นว่าตัวเองอยู่ในห้องดับจิตบางทีก็คิดว่ากำลังจมน้ำอยู่หรือบางทีเขาก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังโดนยิงที่หนักที่สุดก็คือเขาคิดว่าตัวเองตายบนอวกาศแต่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงเขาก็ไม่รู้หรอกและนี่ก็คือความคิดทั้งหมดของคนที่อายุ117ปีนีโม่ก็คือคุณตาคนนี้ที่แก่ที่สุดในโลกและกำลังจะตายและในโลกอนาคตตอนนี้ก็ไม่มีใครแก่ชราแล้วด้วยซ้ำทุกคนเป็นอมตะกันหมดเพราะงั้นเรื่องที่นีโม่เป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่แก่ตายเป็นเรื่องใหญ่มากทุกคนก็ให้ความสนใจกับเรื่องเนี้ยในอนาคตตอนนั้นมันก็มีวิธีการหาสเต็มเซลล์จากหมูที่เข้ากันได้อยู่เพราะงั้นเซลล์ของทุกคนก็เลยหยุดอยู่ที่เดิมส่วนเรื่องเซ็กก็กลายเป็นเรื่องที่ล้าหลังอาหารการกินก็ง่ายแค่กินแคปซูลเข้าไปก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนส่วนเรื่องความบันเทิงก็ยังมีอยู่ในอนาคตเหมือนเดิมและความบันเทิงรอบนี้ก็คือเรื่องของนีโม่พวกเขาก็อยากรู้ว่านีโม่เป็นใครมายังไงถึงได้มีสภาพนี้ซึ่งประวัติตัวตนของนีโม่ก็ไม่มีเลยพอหมอไปถามดูความทรงจำก็เลอะเลอะเลือนๆหมอก็ถามว่าจำเขาได้ไหมเราสองคนนั่งคุยกันแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยนะทั้งหมอก็ถามว่านี่นีโม่จำได้ไหมว่าคุณอายุเท่าไหร่ตาแกก็บอกว่า34เกิดปี 1975แต่ว่าตอนนี้คุณไม่ได้อายุ34แล้วนะคุณนีโม่คุณลองดูที่กระจกก่อนดินีโม่ก็ดูแล้วเขาก็ไม่เชื่อเขาอายุ34จริงๆแต่ไม่ว่าหมอจะถามอะไรไปความทรงจำของนีโม่มันก็ดูปนๆกันยังไงก็ไม่รู้บางทีเขาก็จำได้ว่าเขามีเมียผมสีทองมั่งลูกสองคนเขาก็เรียกชื่อผิดมั่งถูกมั่งแต่บางทีเขาก็จำได้ว่าเขามีเมียเป็นคนเอเชียนี่หมอก็คุยอยู่แบบเนี้ยไปไม่ถูกเดี๋ยวก็วนกลับมาที่เดิมเดี๋ยวก็ไปเริ่มใหม่ รอบนี้หมอก็ลองใช้วิธีเก่าหน่อยอย่างการสะกดจิตเขาก็อยากให้นีโม่ลองนึกถึงความทรงจำที่เก่าที่สุดของคุณนีโม่เขาก็นึกย้อนไปเรื่อยๆย้อนไปไกลขึ้นไกลขึ้นไปไกลจัดไปตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่เกิดนีโม่ก็จำได้ว่าก่อนที่เขาจะเกิดก็มีเด็กหลายคนรออยู่ที่นั่นในตอนนั้นเด็กทุกคนก็มีความสามารถอยู่อย่างหนึ่งทุกคนสามารถรู้อดีตแล้วก็อนาคตได้แล้วก่อนที่เด็กทุกคนจะไปเกิดก็จะมีเทวดาแห่งความหลงลืมมาทำให้ทุกคนลืมเทวดาก็ไล่ลบความทรงจำของเด็กทุกคนที่อยู่ที่นี่แต่มีแค่นีโม่แค่คนเดียวที่เทวดาไม่ได้ลบความทรงจำของเขาแต่ว่าเทวดาก็ยังปล่อยเขาไปเกิดเหมือนกับเด็กคนอื่นนีโม่เขาก็ต้องเลือกว่าจะไปเกิดในครอบครัวไหนดีแต่ละตัวเลือกของเขาก็แปลกๆทั้งนั้นครอบครัวที่ใช้กำลังก็มีครอบครัวที่ผัวเอาแต่พูดเอาแต่สั่งเมียก็มีหรือว่าครอบครัววัยรุ่นที่พลาดตั้งท้องก็มีหนักเลยก็คือผู้ชายกับผู้ชายไม่รู้จะเกิดยังไงดูไปดูมาก็น่าจะเป็นผัวเมียคู่นี้น่าจะเหมาะสุดทั้งสองเจอหน้ากันก็ตกหลุมรักกันทันทีพอนีโม่เกิดมาก็เป็นครอบครัวที่ปกติเลยไม่ได้มีอะไรเลยพ่อกับแม่ก็ช่วยดูแลเขาอย่างดีพอนีโม่โตขึ้นเรื่องความทรงจำก่อนที่เขาจะมาเกิดก็ยังอยู่พ่อของเขาก็มีอาชีพเป็นนักพยากรณ์อากาศแต่เรื่องความแม่นในการพยากรณ์ไม่มีเลยวันนี้อากาศดีมากพ่อของนีโม่ก็แนะนำให้ทุกคนออกไปย่างบาร์บีคิวกันดีกว่าพอถึงเวลาจริงๆก็ฝนตกแล้วก็มีแค่เขาคนเดียวที่มีร่มนีโม่เขาก็มีเรื่องสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งเขาเนี่ยจำอดีตได้แล้วทำไมเขาถึงไม่รู้อนาคตของตัวเองมั่งอะไปถามพ่อกับแม่เรื่องนี้พ่อกับแม่ก็ไม่เข้าใจและนีโม่เขาก็เป็นเด็กที่รู้อย่างหนึ่งว่าการเลือกเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรทุกอย่างจะมีผลกระทบในชีวิตของเขาหมดและเด็ก3คนนี้ก็มีสิทธิ์จะเป็นภรรยาของเขาทุกคนไม่ว่านีโม่จะเลือกใครเขาก็จะมีชีวิตที่ต่างออกไปทุกแบบแต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นยังไงจนกว่าเขาจะได้เลือกและในวันนี้นีโม่เขาก็ฝันประหลาดอย่างหนึ่งเขาก็ฝันว่าพ่อของเขาลืมดึงเบรกมือของรถและรถคันนี้ก็ไหลไปชนแม่ของเขาตายและหลังจากที่นีโม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วได้เห็นอนาคตเขาก็จะฉี่ราดกางเกงนีโม่ก็รีบวิ่งไปบอกแม่ให้ระวังทีนี้รถก็ไม่ชนแต่พอแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ตอนที่นีโม่จะไปโรงเรียนเขาก็เห็นแม่มาทำอะไรในป่าวะพอตามไปดูก็ชัดเลยแม่ดันนัดเจอกับชู้ทีนี้ไม่นานพ่อกับแม่ก็เริ่มทะเลาะกันเหมือนว่าพ่อจะจับได้ทั้งสองคนก็ตัดสินใจจะแยกทางกันละนีโม่เขาก็ต้องเลือกว่าจะอยู่กับใครจะอยู่กับพ่อหรือว่าจะอยู่กับแม่ดีและในครั้งแรกนีโม่เขาก็เลือกที่จะตามแม่ขึ้นรถไฟไปตอนแรกนีโม่เขาก็อยู่กับแม่แค่2คนพอเริ่มเข้าช่วงวัยรุ่นก็เริ่มเรียกร้องความสนใจมากขึ้นและยิ่งรู้ว่าแม่กำลังเปิดตัวแฟนใหม่นี่ยิ่งเดือดเลยนีโม่ก็จำได้ว่าแฟนใหม่แม่ก็คือชู้ที่เขาเห็นตอนเด็กนี่หว่าไอ้นี่เองที่ทำให้บ้านเขาแตกแยกเจอแฟนใหม่แม่ตัวต่อตัวครั้งแรกนีโม่เขาก็ทักเลยระวังโดนรถไฟชนตายนะและทุกครั้งที่เขาเห็นอนาคตก็จะฉี่แตกทางแม่ก็บอกแฟนใหม่ว่าอย่าไปใส่ใจเลยลูกของเธอชอบคิดว่าตัวเองเห็นอนาคตแบบเนี้ยแล้วพอนีโม่เข้ามาโรงเรียนก็มีเด็กคนนึงย้ายมาเรียนใหม่เด็กผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าแอนนาทั้งสองคนเจอกันครั้งแรกก็เหมือนจะชอบกันไว้แล้วพอถึงช่วงที่เด็กทุกคนไปเล่นน้ำกันแอนนาเธอก็ชวนไปเล่นน้ำไปไหม อยู่ๆเขาก็ตอบว่ามีแต่พวกโง่เท่านั้นนะที่ชอบว่ายน้ำและความรักของแอนนากับนีโม่ก็จบลงทันทีพอโตมานีโม่เขาก็จำฝังใจไปเลยว่าตอนเด็กเขาไปพูดแบบนั้นทำไมจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เจอกันอีกทีหนึ่งที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งพอมาเจอกันตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้และมีลูกมีผัวเรียบร้อยยิ่งเจอแบบนี้ยิ่งคิดเลยทำไมเขาไปพูดแบบนั้นวะมาดูอีกทางเลือกหนึ่งกันมั่งถ้านีโม่เขาไม่พูดแบบนั้นแต่เขาบอกว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นอย่าไปบอกใครเรื่องนี้ได้ไหมแอนนาเธอเข้าใจแล้วก็นั่งอยู่กับนีโม่พอเพื่อนมาชวนแอนนาให้ไปว่ายน้ำด้วยกันไหมเธอก็อ้างว่าเธอประจำเดือนมาแต่ที่สนุกเลยคือแอนนานั้นเป็นลูกสาวของสามีใหม่แม่อีกและตอนนี้ทั้งสองคนเจอกันครั้งแรกที่บ้านทั้งคู่ก็ต้องทำเป็นเกียรติขี้หน้ากันตามธรรมชาติและลูกๆก็ไม่อยากให้พ่อแม่มีผัวใหม่เมียใหม่หรอกเพราะงั้นลูกติดทั้งสองคนก็ต้องทำตัวตีกันเข้าไว้แต่พอถึงช่วงกลางคืนทีนี้ก็มันเลยทั้งสองคนก็แอบไปนอนด้วยกันทุกคืนตื่นเช้ามาก็ต้องเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสองคนก็เป็นอย่างนี้ทุกคืนบางวันช่วงกลางวันพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านก็จัดกันอีกแน่นอนว่าพวกพี่เขาเล่นกันบ่อยขนาดนี้สักวันหนึ่งก็ต้องเกมพ่อกับแม่ก็รับไม่ได้กับเรื่องนี้นี่เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะทั้งคู่ก็บอกเลยว่าไม่ใช่พี่น้องกันสักหน่อยพ่อของแอนนาก็เลยตัดสินใจเลิกกับแม่ของนีโม่ดีกว่าทีนี้ตัวพ่อกับแอนนาก็เลยต้องย้ายไปอีกเมืองหนึ่งทั้งสองคนก็ไม่ได้อยากแยกจากกันแอนนาเธอก็บอกให้นีโม่รอเธอที่เดิมที่นั่งริมแม่น้ำใกล้ประภาคาให้นีโม่ไปรอเธอที่นั่นทุกวันอาทิตย์สักวันหนึ่งยังไงเธอก็ต้องกลับไปที่นั่นพอแอนนาย้ายไปอยู่อีกเมืองหนึ่งทีนี้ก็เคว้งทั้งสองคนก็ขาดการติดต่อไปเลยนีโม่เขาก็ทำได้แค่ตามที่แอนนาบอกเขาก็มานั่งรออยู่ริมแม่น้ำใกล้ประภาคาตรงเนี้ยทุกวันอาทิตย์แอนนาเธอก็พยายามส่งจดหมายติดต่อมาแต่แม่ของนีโม่ก็ฉีกทิ้งทุกฉบับพอถึงช่วงวัยทำงานนีโม่เขาก็ยังคงคิดถึงแอนนาตลอดจนกระทั่งวันนี้ทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันที่สถานีรถไฟแอนนาเธอก็ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีครอบครัวเพราะงั้นทั้งสองคนก็เลยรีบพากันไปที่ห้องทันทีทั้งคู่ก็กล่าวว่ารอบนี้แหละอยู่กันยาวแน่นอนแต่ก่อนจะจากกันแอนนาเธอเขียนเบอร์ทิ้งเอาไว้ให้และอีก2วันไปเจอกันที่นั่งใกล้ประภาคารเหมือนเดิมนะนีโม่ได้ยินประโยคนี้อีกแล้วเหรอแต่เขาก็ยังเชื่ออยู่เพราะว่ารอบนี้แหละเราสองคนที่อยู่ด้วยกันแน่นอนแต่ความซวยก็มาเยือนทันทีพอแอนนาจากไปฝนก็ตกพอฝนตกเบอร์ที่จดไว้ก็หายหมดส่วนแอนนาก็ไม่อยู่อีกนีโม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยมารออยู่ที่ริมแม่น้ำใกล้ประภาคารทุกวันเขาก็กลายเป็นคนไร้บ้านแล้วก็นอนรอแอนนาอยู่ที่นี่ตลอดและเขาก็เห็นอนาคตว่าสักวันหนึ่งแอนนาต้องมาที่นี่แน่เลยเพราะงั้นเขาก็ตั้งใจรออย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนไม่ได้พรากจากกันอีกแล้วอยู่ด้วยกันนีโม่ก็จะได้แต่งงานกับแอนนาได้ใช้ชีวิตมีลูกมีครอบครัวแต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะตายด้วยอุบัติเหตุอยู่ดีมีนกบินตัดหน้าและรถของเขาก็ขับพุ่งลงน้ำและนี่ก็คือหนึ่งในเส้นเวลาที่นีโม่เลือกที่จะมากับแม่แต่ถ้าย้อนกลับไปนีโม่เขาเลือกที่จะอยู่กับพ่อแทนบอกเลยว่าอยู่กับพ่อเนี่ยบันเทิงก็อยู่กับแม่เยอะถ้าเกิดว่านีโม่เลือกเส้นทางที่อยู่กับพ่อหลังจากที่แม่ทิ้งไปพ่อเขาก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านีโม่เขาก็ทำงานบ้างบางทีแล้วก็ดูแลพ่อไปด้วยนีโม่ก็ยังคงคอนเซปต์ห้าวอยู่เหมือนเดิมเขาก็ยังคงขับรถซิ่งบ้างตอนกลางคืนพอขับรถเสร็จเขาก็มาเขียนนิยายต่อเป็นนิยายที่เขาเดินทางไปที่ดาวอังคารและในช่วงกลางคืนก็มีงานเต้นรำของโรงเรียนนีโม่เขาก็ชอบสาวผมทองอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลิสแต่ว่าเอลิสก็ไปชอบหนุ่มอีกคนหนึ่งเป็นหนุ่มสุดหล่อประจำโรงเรียนหนุ่มสุดหล่อก็ไปพูดอีท่าไหนก็ไม่รู้เอลิสลงไปดิ้นเลยพอตั้งสติได้เอลิสก็เดินมาคุยกับนีโม่ เราสองคนไปข้างนอกกันดีกว่าเอาละเรียนด้วยกันมาตั้งนานไม่เคยคุยกันเลยคืนนี้ละโดนแน่นีโม่เขาก็ต้องเป็นพระเอกนิดนึงคอยดูแลว่าเป็นไรไหมเอลิสเธอก็ถามว่านี่มีแฟนหรือยังเนี่ยไม่มีอ่ะเขาไม่เคยคบใครเลยไม่เคยมีแฟนเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแต่เขาแค่ไม่อยากมีอยู่กันสองคนขนาดนี้นีโม่ยังเงียบอีกผู้หญิงก็ไปดีกว่านีโม่ก็เลยชวนคุยเรื่องดวงจันทร์แม่งเลยรู้ไหมว่าดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกเกือบ3เท่าโอ้เกิดมาไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้งั้นเอางี้สัญญากับเธอเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าเธอตายช่วยเอาเถ้ากระดูกของเธอไปไว้บนดวงจันทร์ทีนีโม่เขาก็สาบานเลยว่าจะทำตามเริ่มซึ้งแล้วจะจูบกันอยู่ละอลิสก็ถามนีโม่ว่าจะดีเหรอเธอเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีนะนีโม่ก็ไม่ฟังและจูบไปทีหนึ่งทีนี้เอลิสเธอก็ยังไงก็ไม่รู้เธอก็รีบกลับบ้านไปก่อนจากนั้นทั้งสองคนก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยแต่พอปล่อยไปแบบนี้เขาก็คาใจอีกวันนี้เขาก็เลยเขียนจดหมายไปส่งให้เอลิสที่บ้านดีกว่าแต่พอมาที่บ้านของเอลิสซวยเลยโดนพ่อหนุ่มสุดหล่อประจำโรงเรียนเสยไปแดกเรียบร้อยถามว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อประจำโรงเรียนเขาจริงจังไหมก็ไม่รู้ทั้งรู้แต่ว่าหนูรักเขาค่ะหนูยอมค่ะหลังจากที่เห็นภาพบาดตานีโม่เขาก็จะมีอยู่3ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือหัวร้อนขับมอไซค์หนีออกมาขับไปขับมารถก็แหกโค้งชนต้นไม้อาการโคม่าไม่ตายก็พิการแต่ที่แน่ๆคืออยู่โรงพยาบาลยาวแน่นอนและส่วนทางเลือกที่2ไปแบบพระเอกเลยผู้หญิงคนนี้จะรักผู้ชายอีกคนนึงไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็รักเธอเหมือนกันเอลิสก็เลยยอมคบกับนีโม่และทั้งสองคนก็แต่งงานกันเรื่องมันก็เหมือนจะดีใช่ไหมแล้วตอนแต่งงานกับเอลิสเนี่ยมีอยู่3ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือใช้ชีวิตคู่กันต่อไปตามปกติเลยพอแต่งงานอยู่ด้วยกันจริงๆโง่หนักมากเมียของเขาก็ไม่ทำอะไรป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะคิดถึงหนุ่มสุดหล่อผัวเก่าสมัยเด็กและต่อให้มีลูกกับนีโม่ก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่และนี่ขนาดมีลูก3คนแล้วนะส่วนลูก3คนก็ไม่แปลกใจอะไรเห็นแม่เป็นซึมเศร้าก็เป็นเรื่องปกติถ้าแม่ไม่นอนร้องไห้ก็ออกมาทำอะไรแปลกๆก็มีอยู่แค่นี้อย่างเช่นตอนวันเกิดลูกร้องไห้อยู่เมื่อกี้แป๊บเดียวมาเต้นเป็นเพื่อนลูกแล้วสนุกสุดในงานด้วยพออีกวันนึงลูกไปโรงเรียนอะไรเรียบร้อยกลับมาที่บ้านเขาก็เห็นเมียของเขายืนร้องไห้อยู่กลางถนนยิ่งอยู่กันไปก็ยิ่งหนักขึ้นนีโม่เขาก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อมาดูแลเมียทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งที่นีโม่กำลังล้างรถอยู่เอลิซาก็ถามว่าทำไมนีโม่ทำแบบนี้อ่ะเฮ้ยเขาทำอะไรผิดทำไมปล่อยเธอไว้คนเดียวแล้วไปล้างรถจะบอกว่านีโม่รักรถมากกว่าเธอใช่ไหมเพื่อเป็นการเอาใจเมียเผารถทิ้งเลยและนี่ก็คือทางเลือกแรกถ้าเกิดว่าเขาแต่งงานกับเอลิสชีวิตของเขาก็จะพังและสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยและส่วนทางเลือกที่2ถ้าเขาแต่งงานกับเอลิสหลังจากที่แต่งงานกันไปได้สักพักหนึ่งเอลิสก็ยังบอกตามตรงว่าเธอยังลืมคนแรกของเธอไม่ได้นีโม่ก็ตัดสินใจไม่ยื้อเอาไว้แล้วก็ปล่อยเธอออกมาทีนี้เอลิสเธอก็มาทำงานที่ร้านทำผมทุกวันเธอก็หวังว่าจะเจอกับพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนั้นคนแรกของเธอแต่พอเจอกับหนุ่มสุดหล่อคนนั้นจริงๆเธอก็จำไม่ได้เธอก็ทำได้แค่นั่งมองรูปพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนั้นแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกและส่วนทางเลือกที่3ถ้าเกิดว่านีโม่แต่งงานกับเอลิสหลังจากจบพิธีแต่งงานก็เกิดอุบัติเหตุรถแก๊สระเบิดนีโม่เขาก็รอดมาได้แค่คนเดียวพอเขาใช้ชีวิตอยู่และทำงานไปเรื่อยๆนีโม่เขาก็ขับรถไปเจอคนประสบอุบัติเหตุเขาก็คุ้นๆว่าเหตุการณ์นี้เหมือนเคยเกิดขึ้นกับเขายังไงก็ไม่รู้มีนกตัดหน้าและรถคว่ำแล้วก็ตกน้ำแล้วคนที่ประสบอุบัติเหตุคนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเขาพอดีพอไปงานศพของเพื่อนร่วมงานนีโม่เขาก็ได้เจอกับแอนนาที่เป็นเมียเพื่อนร่วมงานของเขาเขาก็คุ้นๆเหมือนเคยเห็นแอนนาที่ไหน แล้วบังเอิญว่าแอนนาก็อยู่ใกล้บ้านของเขาอีกนีโม่เขาก็เดินไปทักเหมือนเราเคยเจอกันจริงๆนะเขาก็เข้าไปคุยซะแอนนากลัวเลยพาลูกเข้าบ้านดีกว่าและนี่ก็คือทางเลือกทั้ง3ทางถ้าเกิดว่าเขาแต่งงานกับเอลิสทีนี้ย้อนกลับไปตอนที่นีโม่จะเอาจดหมายไปให้เอลิสถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะโมโหและขับรถออกมาไม่ตายก็พิการและถ้าเกิดว่าเขาคบกับเอลิสและแต่งงานกับเธอชีวิตของเขาก็จะมีอยู่3ทางเลือกใช่ไหม1เมียเป็นประสาท2เลิกกับเมีย3เมียตายและถ้าเกิดว่านีโม่ไม่เลือกโมโหและไม่คบเอลิสชีวิตของเขาก็จะได้เจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจีนในช่วงจบม.ปลายนีโม่เขาก็ตั้งใจไว้แล้วในคืนนี้ถ้ามีผู้หญิงคนไหนมาขอเต้นรำกับเขาเขาจะแต่งงานกับคนนั้นเลยและเขาก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นคนรวยและมีพร้อมทุกอย่างแต่นีโม่ก็ยังคงรักเอลิสเหมือนเดิมทางเอลิสก็เต็มใจต่อให้พ่อหนุ่มสุดหล่อเขาจะหลอกเธอหรือว่าจะอะไรก็ช่างและในคืนนี้ก็มีผู้หญิงที่ชื่อจีนมาขอเขาเต้นรำด้วยก็อย่างที่เขาได้พูดเอาไว้ว่าถ้ามีใครมาเต้นรำกับเขาเขาจะแต่งงานกับคนนั้นหลังจากแต่งงานเสร็จเขาก็จะกลายเป็นคนที่รวยมากๆนีโม่เขาก็ทำได้ตามที่พูดหมดเลยเขาก็แต่งงานกับจีนตั้งใจว่าจะมีลูก2คนก็มีบ้านหลังใหญ่มีสระว่ายน้ำเขาก็มีแต่ที่ไม่มีอย่างเดียวก็คือความสุขนีโม่เขาก็ไม่ได้รักเมียคนนี้หรอกและเขาก็เบื่อกับชีวิตแบบนี้มากๆจีนเธอก็ไม่เข้าใจเลยนีโม่เป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วเธอก็รู้เรื่องมาจากทนายอย่างหนึ่งนีโม่ยกสมบัติทุกอย่างให้เธอหมดเลยเธอก็อยากรู้ว่านีโม่คิดจะทำอะไรกันแน่โดยความเบื่อของเขาตอนนี้เขาก็ไม่มีจุดหมายอะไรทั้งนั้นเพราะงั้นถ้าเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็โยนหัวก้อยเอาอย่างเช่นเขาเห็นโฆษณาขายเบ็ดตกปลาเขาก็โยนเหรียญเสี่ยงทายเอาว่าจะซื้อดีไหมพอเหรียญบอกว่าใช่เขาก็ไปซื้อหรือว่าอย่างตอนที่เขามาเดินเล่นบนรางรถไฟป้ายมันก็บอกให้เขาหยุดตรงนี้เขาก็หยุดพอรถไฟมาเอาไงดีไปหรือไม่ไปดีเหรียญบอกให้เขาไปเขาก็ไปหรือว่าตอนที่เขามาที่สนามบินผู้ชายใส่สูทคนนี้เขาก็รอรับคนที่ชื่อจอนอยู่น่าสนใจไว้วันนี้เขาเป็นมิสเตอร์จอนดีไหมพอเหรียญบอกว่าใช่เขาก็ไปเป็นมิสเตอร์จอนดีกว่าผู้ชายใส่สูทเขาก็ไม่รู้ว่ามิสเตอร์จอนหน้าตาเป็นไงพอนีโม่บอกว่าเขาชื่อจอนคนนี้ก็เชื่อตอนนี้เขาเตรียมโรงแรมไว้ให้คุณจอนเรียบร้อยและเชิญไปพักที่นั่นก่อนและในโรงแรมของทุกอย่างเอกสารอะไรก็ครบหน้าก็ไม่เหมือนในคนที่ชื่อจอนหรอกแต่เขาก็เนียนไปก่อนทีนี้ก็มีใครก็ไม่รู้โทรมาหาจอนคนที่โทรมาเขาก็รู้จักกับจอนจอนเองไปที่นั่นทำไมเนี่ยมันอันตรายไม่รู้เหรอพวกที่เองไปยุ่งด้วยมันพวกหัวรุนแรงนะเว้ยถ้าไม่อยากตายรีบออกมาจากโรงแรมเดี๋ยวนี้เลยใครบอกอะไรไม่รู้กูเชื่อเหรียญอย่างเดียวเหรียญบอกให้อยู่ก็อยู่แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งก็มีใครไม่รู้มายิงเข้าในห้องน้ำไอ้สองคนนี้ก็ไม่รู้ตัวว่าฆ่าผิดตัวอีกจีนก็เสียใจที่อยู่สามีของเธอก็โดนยิงตายและนี่ก็คือเส้นทางชีวิตบางส่วนที่นีโม่เลือกเองแต่ไม่ว่านีโม่จะเลือกเส้นทางชีวิตแบบไหนมันก็อาจจะมีสักเส้นทางหนึ่งที่เขากลายมาเป็นคุณปู่คนนี้และถามว่าปู่แกคนที่เล่าเรื่องอยู่ตอนนี้อยู่ในเส้นทางไหนปู่เขาก็จำไม่ได้หรอกไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่าอยู่ในเส้นทางที่เลือกแม่หรือว่าเลือกพ่อหรือตอนที่เขารู้อนาคตเขาก็ไม่เลือกทั้งแม่ทั้งพ่อ หรือไม่แน่บางทีเขาอาจจะไม่เคยมีตัวตนตั้งแต่แรกด้วยซ้ำพ่อแม่ของเขาอาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนหรือไม่บางเส้นทางเขาก็อาจจะไม่เคยเกิดมาเลยคนในโลกอนาคตก็ถามแล้วปู่รู้ไหมว่าถ้าปู่ตายแล้วปู่ไปไหนปู่ก็บอกแค่ว่าตัวตนของเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันที่นี่ก็คือหนึ่งความเป็นไปได้ในตัวตนของเขาหรือจะคิดว่าเขาตอนนี้ไม่มีตัวตนอยู่ก็ได้อาจจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่วัยเด็กของเขาเลือกเดินจนมาถึงที่นี่ถ้าดูจากที่ปู่เล่ามามีหลายเส้นทางที่ปู่แกตายก่อนแก่เยอะเหมือนกันและนี่ก็คือวาระสุดท้ายของคนชราคนสุดท้ายบนโลกและหลังจากที่ปู่ตายในเส้นทางนี้เขาก็กลับไปเริ่มใหม่ซึ่งเราก็เดาไม่ได้หรอกว่านีโม่จะเลือกเส้นทางไหนเพราะทางแยกในชีวิตของแต่ละคนมันเยอะเหลือเกินในหนังฉากหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ทีนี้ในหนังมันก็จะมีฉากเสริมคอยแทรกมาตลอดเป็นฉากที่นีโม่ทำงานกับฉากที่เขาคิดว่าเขาเดินทางไปดาวอังคารและฉากที่นีโม่ทำงานเขาก็จะอธิบายว่าเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไงทุกคนเกิดขึ้นมาได้ยังไงจักรวาลนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงถ้าให้อธิบายทฤษฎีอย่างละเอียดนี่ยาวเลยเอาแบบเข้าใจง่ายๆพออย่างที่รู้กันว่าเอกภพของเราเกิดจากบิ๊กแบงและการระเบิดก็ทำให้เอกภพของเราขยายตัวเรื่อยๆพอยิ่งขยายก็ยิ่งมีสิ่งที่เกิดขึ้นเล็กจากเอกภพมาหน่อยก็เป็นกระจุกกาแล็กซี่พอซูมเข้าไปดูกระจุกกาแล็กซี่ก็จะเจอ1กาแล็กซี่พอซูมเข้าไปดูในกาแล็กซี่ก็จะเจอระบบดาวเคราะห์สมมติว่าซูมมาที่ระบบดาวเคราะห์ของเราทีนี้ก็จะเจอกับดาวโลกที่เราอยู่พอโลกเกิดขึ้นมาแล้วกว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอีกแล้วกว่าจะมีมนุษย์ขึ้นมาอีกแล้วกว่าโคตรบรรพบุรุษของเราจะสืบพันธุ์กันมาเรื่อยๆจนกลายมาเป็นเราทุกวันเนี้ยมันก็ใช้เวลายิ่งนานเข้าไปอีกและนี่ก็คือแค่เส้นไทม์ไลน์เดียวที่เชื่อมมาถึงเราและเราที่อยู่ทุกวันนี้ก็อยู่ในพื้นที่4มิติความสามารถของเราก็สามารถควบคุมพื้นที่3มิติได้แต่ในมิติที่4ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้และมิติที่4ที่ว่าก็คือเวลาในทฤษฎีสตริงก็บอกไว้ว่ามิติทั้งหมดมีอยู่11มิติและถ้าเราอยู่ในมิติที่สูงกว่าเราก็อาจจะควบคุมเวลาได้และในเรื่องนี้นีโม่เขาก็เหมือนจะเป็นคนที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าเพราะเขาสามารถรับรู้ได้หมดว่าถ้าเลือกอะไรแล้วจะเป็นยังไงและพี่นีโม่เขาก็เอาใจยากด้วยอันที่ดีพี่เขาก็ไม่ชอบส่วนอันที่ชอบชีวิตพี่เขาก็ไม่ค่อยดีแล้วพอถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงทั้งหมดและคนที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาก็คือเขาในตอนเด็กและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ